โอเคก็สวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับผมดาพาดู และเจ้าเหลืองน้อยLOVOLนะครับผมนะ <laughs> กับทีมงานส.สมชาย ดินด่วนนะครับผมนะวันนี้มากัน สองสามคันนะครับผมนะรถดั้ม เรามาย้ายมาทำปากโบแล้วนะครับผมนะ <laughs> โอ้พันหลังๆนี่เราทำแต่งานปากโบนะเพราะว่ารถดั้มเราน้อยนะ เออเราชอบงานปากโบนะครับผมนะ เพราะว่าถ้าเป็นงานวิ่งไกลๆนี่เจ้าเหลืองน้อยเราไม่ได้เที่ยวนะครับผมนะ เราเลยเน้นทำปากโบ <laughs> ปากโบเจ้าเหลืองน้อยคือตักได้เที่ยวนะ แต่ว่างานนี้นี่ เราเหมาเอานะครับผมนะ เป็นงานเหมา แต่เราใส่ดินไม่เยอะนะครับผมนะใส่เท่ากับงานเที่ยวนั่นแหละครับผมนะ ให้รถดั้มทำงานได้สะดวกนะเพราะว่า นี่ก็ลงมาข้างล่างนะครับผมนะ กับเจ้าฟันเนบ <laughs> ตักอย่างนี้สบายนะครับผมนะรถดั้มลงมาข้างล่างอย่างนี้นี่ เจ้าฟันเนบก็สบายหน่อยนะครับผมนะ เขาไม่ต้องยกแขนสูงนะก็คือตักวางตักวางแป๊บเดียวก็เต็มนะครับผมนะตักอย่างนี้ เจ้าเหลืองน้อยชอบนะ <laughs> แต่ยืนอยู่พื้นระดับเดียวกันนี่ยกแขนสูงนะครับผมนะตักไม่เต็มรถสักทีแต่อย่างนี้นี่ พี่ไลตักหมุนตักหมุนเลยนะครับผมนะ เออไม่ต้องยกแขนสูงนะก็คือ ตักนิดหนึ่งนะยกประมาณครึ่งหนึ่งก็วางเลยนะครับผม <laughs> ฟันเนบนะ <laughs> เราใช้เป็น ฟันเนบเพราะว่าดินอ่อนนะครับผมนะดินโซนนี้ เป็นดิน ดินทรายนะ ดินติดกระบะนะ <laughs> เป็นดินทรายที่ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมนะ <laughs> ก็คือถ้าเอาไปเทปูพื้นนี่เวลาโดนน้ำมันจะเป็นเหมือนดินเหนียวนะครับผมนะ คือเวลาเดินผ่านนี่มันจะติดรองเท้าเลยนะเจ้าดินนี้ แล้วดำขนก็ติดกระบะเหมือนกันนะครับผมนะติดกระบะพอสมควร มากับ สิงห์เบนนะครับผมนะ <laughs> สิงห์เบนเดก้าร้อยเก้าห้านะครับผมนะ ท่อลั่นๆนะครับผมนะเดี๋ยวเรารอดูจะสิงห์เบนขึ้นบ่อนะครับผมนะลั่นแน่นอนนะ <laughs> แค่เสียงเดินเบาก็กระหึ่มแล้วนะครับผมนะ มีแต่รถใหม่ๆนะ <laughs> แก๊งเรานี่ สูตรดั้งเดิมเราไม่มาสักคันนะครับผมนะ มีธุระกันหมด แต่โชคดีนะครับผมนะที่เรามีรถร่วม เลยพอมีรถมา <laughs> ถ้าไม่ได้ สิงห์เบนซ์กับสิงห์โคล่ามานี่เจ้าเหลืองน้อยเหงาแน่นอนนะครับผมนะ ทีมเก่าเรานี่ไม่มีใครมาเลย เต็มอุ้มนะครับผมนะ <laughs> ตักอย่างนี้นี่อุ้มได้เต็มอุ้มนะสบายนะครับผมนะ ได้ยืนอยู่ข้างบนอย่างนี้นี่สบายเจ้าเหลืองน้อยนะ แล้วก็ตัก ขุดสระนะครับผมนะขุดสระตรงนี้แล้วก็ไปถมสระตรงนั้นนะครับผมนะ <laughs> ย้ายเหมือนเหมือนเป็นการย้ายสระนะ ก็ ขุดสระใหม่กลบสระเก่านะครับผมนะ โอ้กล้องสั่น ว่าตรงนั้นนี่เขาต้องการนี่จะถมเพื่อสร้างบ้านนะเพราะบ้านเขาอยู่ตรงนั้นนะ ก็เลยจะถมให้ตรงนั้นนี่มีดิน ไว้สำหรับใช้สอยนะครับผมนะ แล้วก็ โอ้ ลั่นๆเลยนะครับผมนะ <laughs> พูดไปนี่ฟังไม่รู้เรื่องนะครับผมนะ <laughs> แล้วก็ ย้ายย้ายสระจากตรงนั้นนะครับผมนะมาไว้ตรงนี้ ตรงนั้นจะได้มีพื้นที่ใช้สอยส่วนตรงนี้ก็กลายเป็นสระ ก็ขุด น่าจะลึกพอสมควรนะครับผมนะเพราะว่าสระตรงนั้นนี่ก็เป็นลึกมากนะครับผมนะเป็นสระใหม่ น่าจะขุดเมื่อปีที่แล้วนะ ขุดปีที่แล้วเออเอาดินไปสร้างบ้านนะครับผมนะสร้างบ้านตรงนั้น เออปีนี้ก็ <laughs> มาขุดตรงนี้นะเพื่อถมสระตรงนั้นคืนนะ <laughs> ขุดวกไปวนมานะครับผมนะ โอ้ตักเต็มอุ้มดีนะครับผมนะ เจ้าเหลืองน้อยLOVOLตักแบบนี้เร็วมากนะครับผมนะ ก็คือแป๊บเดียวก็เต็มรถแล้วครับผมนะ ทีไรแก ตักขึ้นวางตักวางเลยนะครับผมนะ ดีหน่อยที่ว่าดินนี้มันแห้งพอสมควรนะถ้าเกิดเออ มันชื้นกว่านี้สักหน่อยนี่ถ้าคือถ้ามาขุดสักประมาณช่วงปีใหม่นี่ <laughs> ดินยังหมาดๆอยู่นี่ <laughs> ติดปุ้งกีติดดั้มยับยืนนะครับผมนะ <laughs> จะกลายเป็นเออ ขนไปขนมานะครับผมนะ <laughs> ขนไปเต็มกระบะนะครับขนกลับมาคืนครึ่งกระบะนะ <laughs> ขนไปขนมา เออ แป๊บเดียวนะครับผมน่าจะเต็มแล้ว วันนี้ก็เสียเปาไม่มานะ เสียเปาคนขยันยังไม่มานะครับผมนะน่าจะมีธุระส่วนตัวนะครับผมนะ เลยมาแต่ สิงโคล่าและสิงเบน <laughs> มีแต่วัยรุ่นนะ เจเนอเรชันใหม่เรานี่ โชเฟอร์นี่มีแต่วัยรุ่นเลย รถรถก็รถใหม่นะ <laughs> อ่า ไม่ใส่ไม่เยอะนะครับผมนะเอาแต่พอวิ่งได้นะ เอาให้สะดวกรถดั้มนะครับนะ เออ เครื่องสองร้อยสิบนะครับผมนะ เตะคันเร่งเบาๆนะ คลานขึ้นไปเลย แรงเขาเยอะอยู่แล้วนะไม่ต้องเหยียบส่ง แค่เตะคันเร่งเบาๆนะเพราะว่า <laughs> ถ้าเหยียบนี่ เปลืองน้ำมันนะ ได้ได้ข่าวมาว่ากินน้ำมันหนักแน่นพอสมควรนะครับผมนะ สำหรับเจ้าฮีโน่ เขียวนั่นนะครับผมนะ รู้สึกว่าเห็นบ่นๆอยู่ว่าวันวันหนึ่งนี่คือ <laughs> หลักพันนะครับผมนะค่าน้ำมันเขานี่ ใกล้เคียงกับเจ้าเหลืองน้อยเราเลยนะครับผมนะ ถือว่ากินน้ำมันมากนะครับผมนะ <laughs> เปรียบเทียบกับราคาค่าดินนี่ถือว่ากินน้ำมันพอสมควรนะ โอ้วนมารอบหนึ่งแล้วนะครับผมนะ ตักเร็วตักเร็วครับ แต่ถ้าอยู่ชั้นล่างๆหรือว่า เจ้าเหลืองน้อยอยู่ต่ำกว่ารถดั้มนี่คือ <laughs> นานนะ กว่าจะตักเต็มแต่ละเที่ยวนี่ ใช้เวลาพอสมควรแต่ถ้าตักแบบนี้นี่โอ้โหแป๊บเดียวนะครับผมนะ แป๊บเดียวก็เต็มตักเต็มอุ้มนะครับผมนะ เต็มปุงกีเลย เจ้า เจ้าเพลาเดียวนะเร็วๆนี้ก็จะส่งกลับบริษัทแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวจะเอา เป็นคันใหม่มาแทนนะครับนะ น่าจะอีกสักประมาณ เดือนหนึ่งหรือเปล่านะครับผมนะ <laughs> เห็นเอ่อเถ้าแก่เขาเปรยๆแล้วนะครับผมนะ ว่าตอนนี้มัน อาการหนักหนักแล้วนะ <laughs> แกอยากได้คันใหม่แล้วนะเพราะว่าแกจะเอามาไถนานะครับผมนะจะถึงเอ่อ ช่วงไถนาหว่านข้าวแล้วนะเจ้าเพลาเดียวนี่คือมัน ผานมันวางไม่ได้นะครับผมนะมันวางได้มันยกขึ้นคืนไม่ได้นะ <laughs> ผานอะไรตัวไฮดรอลิกผานมันเสียด้วยนะครับผมนะ เสียหลายจุดมากนะเลยเอารอเอาคันใหม่ดีกว่านะครับผมนะแต่จะเป็นรุ่นเดิมหรือเปล่าหรือยังไงก็ รอติดตามชมกันนะครับผมนะ อ่า <laughs> ชอบแสดงนะครับผมนะ ชอบแสดง <laughs> สิ่งเบนนะมัน เออ ดินหนืดนะครับผมนะ <laughs> คือมันเป็นดินหนืดมากนะดินนี่นี่คือ ต้องเอาจริงนะครับผมนะ <laughs> ถ้าแสดงนี่ขึ้นไม่ไหวนะ ต้องเอาจริง <laughs> เมื่อกี้จะสิงเบนซ์มาแสดงนะ ทำทำเป็นเลียคันเร่งนะทำเป็นเตะนิดๆจะคลานขึ้นนะคลานขึ้นไม่ไหวนะครับผมนะต้อง <laughs> ต้องเอาจริง <laughs> กดคันเร่งสักหน่อยนะครับผมนะ คือถ้ากดคันเร่งตั้งแต่แรกมันก็ขึ้นได้นะครับผมนะ แต่คนชอบแสดงนะ <laughs> เดี๋ยวเรา ปิดท้ายด้วยเจ้า ฮิโน่นะครับผมนะ กับสิงโคล่าฮิโน่เขียว <laughs> นี่ก็สิงเอ็มก็ไม่มานะ หัวหน้าทีม ส.สมชายเราก็ไม่มาเหมือนกันนะครับผมนะลุงสมชายหนีไปทำกระท่อมนะ <laughs> ทำกระท่อมทำเป็นเดือนแล้วนะครับผมนะทำกระท่อม ไม่รู้ไปทำอยู่ไหนนะเห็นว่าไปทำกระท่อมแล้วก็หายไปเลยนะโอ้ ลมแรงถ้ามีลมเข้าเสียงลมเข้ามายังไงก็ขออภัยนะครับผมนะ เราไม่มีที่กันลมนะ ตักอย่างนี้นี่ดูเพลินนะครับผมนะ ดูเพลินดีก็คือ ตักแล้วก็วาง เพลินๆเลยนะครับผมนะ เจ้า เอ็น พี อาร์ ซิ่งเราน่าจะ <laughs> ไม่ได้ลงมานะดูจากเจ้าสิงเบนแล้ว เราน่าจะไม่ไหวนะครับผมนะ <laughs> โอ้ปิดท้ายด้วย ฮิโน่เขียวของพี่โคล่านะครับผมนะ สองร้อยสิบยังตึงนะครับผมนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายทำแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะรับชมรับฟังมาอยู่ถึงตอนนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ